ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีให้กัน สี่ คู่เช่นเคยครับ คู่แรกเป็นทางด้านของวัตฟอร์ดนะครับ เปิดบ้านรับการเยือนของนอริชคู่นี้หนีตกชั้นกันทั้งสองทีมนะครับ คู่สองไปที่บุนเดสลีกาของเยอรมันแฟรงก์เฟิร์ตครับ เปิดบ้านรับการเยือนของเบเลฟิลด์ อีกคู่หนึ่งเป็นทางด้านของ กัลโช่เซเรียอาของอิตาลีครับเวโรนาเปิดบ้านรับการเยือนของโบโลญญานะครับ คู่สุดท้ายปิดท้ายรายการที่เอสปันยอนครับเปิดบ้านรับการเยือนของเรอัลเบติสนะครับผมเป็นลาลิก้าของสเปนนะครับ วันศุกร์แบบนี้นะครับก็มีลีกละหนึ่งคู่นะครับ วันเสาร์ก็มีให้กันอีกเช่นเคยนะครับ จัดเต็มจัดแน่นกับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับไปดูคู่แรกกันก่อนนะครับ เป็นทางด้านของวัตฟอร์ดนะครับ ราคาเปิดมาที่ปอปอขาวนะครับ กับนอริชวัตฟอร์ดอยู่อันดับ สิบเจ็ด นะครับนอริชอันดับ สิบแปด บุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับ เป็นทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านรับการเยือนของอาร์มิเนียบิเลฟิลด์ คู่นี้ราคาเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตต่อครึ่งควบลูก คู่ที่สามครับเป็นฮาเลสเวโรนานะครับเปิดบ้านรับการเยือนของโบโลญญาคู่นี้เวโรนาต่อที่ปอปอขาวนะครับ คู่สุดท้ายปิดท้ายรายการนะครับ ราคาอาจจะแปลกหูแปลกตากันสักหน่อยนะครับ เอสปันยอนนะครับเปิดบ้านรับริวเบติสคู่นี้เป็นทางด้านของริวเบติสต่อแค่ราคาเสมอนะครับ ผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับริวเบติสแต่วันนี้มาถึงก็ต่อแค่เสมอนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันต่อเลยนะครับ คู่แรกนะครับเป็นทางด้านของวัตฟอร์ดเปิดบ้านพบการเยือนของนอริชซิตี้นกขมิ้นวันนี้ต้องหนีตายอีกแล้วนะครับ รวมไปถึงวัตฟอร์ดด้วยนะครับ แพ้มาหลายนัดติดเพิ่งจะมาเสมอนะครับ คู่นี้เตะกันสามทุ่มเตะกันตีสามตรงนะครับ ตามเวลาประเทศไทยที่วิคราชโรดนะครับ อุณหภูมิสององศาท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ ผลงานพบกันหกนัดหลังที่ผ่านมานะครับ เป็นทางด้านของ วัตฟอร์ดครับถือสถิติที่เหนือกว่านะครับ ชนะได้ถึงห้านัดนะครับนอริชชนะไปแค่นัดเดียวนะครับ ล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของวัตฟอร์ดด้วยนะครับ ชนะในการมาเยือน ที่บ้านของนอริชเนี่ยสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านั้นวัตฟอร์ดก็ชนะได้นะครับในแชมเปี้ยนชิพเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ ในแชมเปี้ยนชิพเช่นกันนะครับ วัตฟอร์ดชนะได้ในบ้านของตัวเองครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ เดือนที่เจ็ดเนี่ยเป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกนะครับ ย้อนไปนะครับ วัตฟอร์ดชนะได้สองประตูต่อหนึ่ง ปี สองพันสิบเก้า ครับวัตฟอร์ดก็ยังชนะได้นะครับ สองประตูต่อศูนย์มีปี สองพันสิบหก นะครับย้อนไปไกลเลยนะครับเป็นนอริชนะครับเปิดบ้านแล้วก็ชนะวัตฟอร์ดไปสี่ประตูต่อสองวันนี้จากนอริชนะครับเดินทางมาที่วัตฟอร์ดหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับ ตารางคะแนนครับวัตฟอร์ดก่อนนะครับอยู่อันดับที่สิบเจ็ดครับสิบเก้านัดสิบสี่คะแนนประตูได้เสียลบอยู่สิบสี่ลูก ทางด้านของนอริชนะครับยี่สิบเอ็ดนัดแล้วนะครับมีสิบสามคะแนนอยู่อันดับที่สิบแปดห่างจากวัตฟอร์ดแค่หนึ่งคะแนนแต่แข่งมากกว่าถึง สองนัดนะครับลบประตูได้เสียเนี่ยลบไปถึงสามสิบห้าลูกเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านของผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับเพิ่งเสมอกับนิวคาสเซิลมาครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง หกนัดหลังเนี่ย ที่เหลือเนี่ยแพ้หมดเลยนะครับแพ้ถึงห้านัดในหกนัดหลังนะครับเสมอแค่นัดเดียวใน เอฟ เอ คัพก็ไปเยือนทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้แพ้มา สี่หนึ่ง เปิดบ้านรับท็อตแนมฮอสเปอร์แพ้ไป หนึ่งศูนย์ แพ้เวสต์แฮม สี่หนึ่ง นะครับไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดก็แพ้ สองหนึ่ง แพ้แมนซิตี้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ทางด้านของนอริชนะครับหกนัดหลังชนะได้สองนัดนะครับแพ้ถึงสี่นัดล่าสุดชนะเอเวอร์ตันได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นไปเยือนเวสต์แฮมนะครับแพ้มา สองศูนย์ ใน เอฟ เอ คัพไปเยือนชาร์ตันแอตเลติกชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้ให้กับคริสตัลพาเลซในพรีเมียร์ลีกนะครับสามประตูต่อศูนย์เปิดบ้านโดนอาร์เซนอลยัดไปห้าเม็ดนะครับแพ้ไป ห้าศูนย์ แล้วก็แพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผลงานของนอริช ก็ยังดูดีกว่าทางด้านของวัตฟอร์ดนะครับในหกนัดหลังที่ผ่านมา ชนะได้ถึงสองนัดนะครับทางด้านของนอริชซิตี้ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับทางด้านของวัตฟอร์ดนะครับ ล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้เวสต์แฮม สี่หนึ่ง แพ้แมนซิตี้ สามหนึ่ง แพ้เชลซี สองหนึ่ง ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สี่หนึ่ง แพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่งศูนย์ นะครับทางด้านของนอริชนับเฉพาะเกมเยือนเพิ่งแพ้ให้กับเวสต์แฮมไป สองศูนย์ ในการไปเยือนนะครับชนะชาร์ตันแอตเลติกไป หนึ่งศูนย์ ใน เอฟ เอ คัพแพ้คริสตัลพาเลซ สามศูนย์ แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ไป สามศูนย์ เสมอกับนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ เรตติ้งวันนี้ครับคะแนนความยากวันนี้ทั้งคู่นะครับเกมท้ายตารางเนี่ยมีโอกาสชนะด้วยกันทั้งคู่ทั้งทีมเหย้าและทีมเยือนนะครับเพราะฉะนั้นความยากอยู่ที่หนึ่งคะแนนนะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านวัตฟอร์ดนัดหน้าต้องไปเยือนทางด้านของเวสต์แฮมครับ นอริชนัดหน้าเปิดบ้านรับคริสตัลพาเลซคะแนนความยากอยู่ที่สามนะครับส่วนวัตฟอร์ดเนี่ยคะแนนความยากอยู่ที่สี่นัดนี้เจอกันเองคะแนนความยากอยู่ที่หนึ่งคะแนนนะครับมีโอกาสชนะด้วยกันทั้งคู่นะครับ ผู้เล่นวันนี้นะครับความฟิตทั้งสองทีมเนี่ยเจ้าบ้านก่อนนะครับขาดมาซิน่านะครับเดนนี่โรส ลูซ่านะครับอิสมาลาซานะครับทั้งหมดเนี่ยเราเช็คความฟิตนะครับรวมไปถึง เอ็ดก๊อกด้วยนะครับ ที่ยังรอเช็คความฟิตอยู่ แต่ถ้าลงได้หมดเนี่ยวัตฟอร์ดค่อนข้างจะ full team กว่านะครับ ส่วนทางด้านของนอริชนะครับ ขาดแม็กอาร์ลอนนะครับ แล้วก็ทีมครูนะครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางด้านของบิลลี่กิลมอร์นะครับ รอเช็คความฟิตอยู่ ลูคัสลัฟด้วยนะครับ ที่ยังรอเช็คความฟิตอยู่ห้องเครื่องทั้งคู่นะครับ แล้วก็มีทางด้านของกองหลังตัวหลัก แล้วก็ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับ ส่วน นอร์แมนนะครับก็ต้องรอเช็คความฟิตเช่นกันนะครับ ผลงานเนี่ยทางด้านของนอริชชัดเจนกว่านะครับ แต่วันนี้วัตฟอร์ดเปิดราคามาที่ปอปอเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มีลุ้นครับทั้งคู่นะครับ มีลุ้นที่จะเก็บคะแนนได้ที่แพ้มาเนี่ยสำหรับวัตฟอร์ดเนี่ยแพ้ทีมใหญ่มานะครับ ส่วนทางด้านของนอริชเนี่ยที่เบียดชนะมาได้ก็เบียดชนะทางด้านของเอเวอร์ตันมาได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผลงานสูสีกันครับ แต่เหลาร้อยหลามองว่าคู่นี้นะครับ วัตฟอร์ดเนี่ยถือสถิติเหนือกว่าเจอกันทีไรเนี่ยเสร็จวัตฟอร์ดตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้อยู่ทางด้านของเจ้าบ้านดีกว่านะครับ ต่อวัตฟอร์ดที่ราคาปอปอนะครับ เชื่อได้ว่าวัตฟอร์ดน่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับในบ้านนะครับ ไปต่อกันที่บุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเปิดบ้านรับการเยือนของอาร์มิเนียเบเลฟิลคู่นี้เตะกันตีสองครึ่ง ที่ดอยเช่แบงค์พาร์คนะครับที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยอุณหภูมิสามองศานะครับ แล้วก็เมฆน่าจะประปรายเต็มท้องฟ้านะครับหกนัดหลังที่พบกันมานะครับ เน้นหนักไปทางด้านเสมอซะส่วนมากนะครับเสมอกันไปถึงสี่ครั้งแฟรงก์เฟิร์ตชนะได้สองครั้งนะครับล่าสุดก็เสมอกันนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งที่ชนะได้เนี่ยเป็นแฟรงก์เฟิร์ตไปเยือนบิเลเฟลชนะมาได้ถึงห้าประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นก็เสมอกันนะครับ หนึ่งหนึ่ง ปี สองพันสิบเจ็ด ครับเป็นแฟรงก์เฟิร์ตนะครับชนะได้ในบ้านหนึ่งประตูต่อศูนย์เสมอกันไปในปี สองพันเก้า และ สองพันแปด เนี่ย ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง ครับ ตารางคะแนนครับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับอยู่อันดับแปด สิบเก้า นัด ยี่สิบแปด คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สองลูกนะครับตามหลัง อาร์ บี ไลป์ซิกแค่ประตูได้เสียเท่านั้นแล้วก็แต้มเนี่ยเสมอกันถึงสาม ทีมนะครับมี อาร์ บี ไลป์ซิก แฟรงก์เฟิร์ต แล้วก็โคโลนนะครับถ้าชนะนัดนี้ก็น่าจะดีดขึ้นไปใกล้โซนที่จะลุ้นไปยุโรปในปีหน้านะครับทางด้านของอาร์มิเนียเบเลเฟลนะครับยังอยู่ในโซนตกชั้นอยู่นะครับอยู่อันดับที่สิบหกครับสิบเก้านัดสิบแปดคะแนนประตูได้เสียลบอยู่แปดลูกนะครับ ฟอร์มทั้งคู่นะครับที่ผ่านมานะครับทางด้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับเพิ่งเสมอกับเอาส์บวกมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเปิดบ้านรับดอร์ทมุนด์แพ้ไป สามสอง นะครับ เปิดบ้านรับไมล์ชนะ หนึ่งศูนย์ ไปเยือนมุนเช่นกันบรัก ชนะได้ สามสอง แล้วก็ชนะเลเวอร์คูเซนได้ ห้า ประตูต่อ สอง เสมอกับเฟเนบาเช่ในบอลยุโรปนะครับ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ทางด้านของอาร์เมเนียเบลิฟิลนะครับ สี่ นัดหลังเนี่ยผลงานค่อนข้างดีนะครับ เสมอ สอง นัด ชนะ สอง นัดนะครับ ล่าสุดก็เสมอกับกรอยเทอร์เฟิร์สไป สอง ประตูต่อ สอง ไปเยือนไฟบวกก็เสมอ สองสอง ได้นะครับ ไปเยือน อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับชนะมาได้เลยนะครับ เป็นผลงานสุดหรูของอาร์เมเนียเบลิฟิลชนะมาได้ถึง สอง ประตูต่อ ศูนย์นะครับ ก่อนหน้านั้นชนะโบคุมได้ สองศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปเยือนทางด้านของแฮร์ธ่าเบอร์ลินแพ้มา สองศูนย์ เสมอกับโคโลนนะครับ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง หก นัดหลังแพ้แค่นัดเดียวนะครับ ทางด้านของอาร์เมเนียเบลิฟิลผลงานค่อนข้างดีนะครับในฟอร์มหลังที่ผ่านมา ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับนับเฉพาะเกมในบ้านเพิ่งสะดุดมานะครับแฟรงก์เฟิร์ตเพิ่งแพ้ให้กับดอร์ทมุนด์มา สามสอง ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่แพ้ใครมา ห้า นัดติดนะครับ ชนะไมน์ หนึ่งศูนย์ ชนะเลเวอร์คูเซ่น ห้าสอง ชนะยูเนียนเบอร์ลิน สองหนึ่ง เสมอโรยัลอันเวปนะครับในบอลยุโรปเนี่ย สองสอง เสมอ อาร์ บี ไลป์ซิกในบ้านนะครับ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ทางด้านของอัมเนียเบลฟิลนะครับ หก นัดหลังชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง นะครับ ล่าสุดเนี่ยไปยันเสมอไฟบวกมาได้นะครับ สองสอง ชนะ อาร์ บี ไลป์ซิกไป สองศูนย์ พลิกล็อกกันน่าดูเลยนะครับ คู่นี้นะครับ ก่อนหน้านั้นแพ้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป สองศูนย์ นะครับ แพ้บาเยิร์นมิวนิกแค่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ชนะสตุตการ์ดได้ หนึ่งศูนย์ เสมอกับไมน์นะครับหนึ่ง อ่า สอง ประตูต่อ สอง นะครับ เรตติ้งวันนี้ครับคะแนนความยากทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตวันนี้เจอทีมท้ายตารางก็แค่ สอง คะแนนครับ ทางด้านของอัมเนเบลฟิลวันนี้เป็นทีมเยือนด้วยนะครับ ไปเยือนทีมหัวตารางเนี่ยน่า ความยากเนี่ยอยู่ที่ สี่ คะแนนนะครับ ทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตนัดหน้าไปเยือนสตุตการ์ดนะครับ ความยาก สอง คะแนน ทางด้านของอาร์เมเนเบลฟิลนัดหน้าเจอมุนเช่นกันบลักความยากอยู่ที่ สอง คะแนนนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นงานยากของอาร์เมเนเบลฟิลนะครับ สี่ คะแนนเนี่ยความยากเนี่ยต่อกันยาวเลยนะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับขุมกำลังนะครับ ขาด คลอสติกนะครับกองกลางทำเกมตัวสำคัญเลยนะครับปีเตอร์ โฮเกตนะครับ แล้วก็ทางด้านของแทร็ปนะครับ ขาดทั้งหมดนะครับแล้วก็เลนแล้วก็เดคอตต้าด้วยครับ ขาดทั้งหมด หกคนนะครับอ่าห้าคนนะครับอีกคนนึงก็คือบากอกเนี่ยรอเช็คความฟิตอยู่นะครับทางด้านของอาร์เนียเบลฟิลวันนี้มาเต็มทีมกว่านะครับ ครบทีมเลยนะครับแต่สถิติดูแล้วเนี่ย ทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย ชนะได้สองครั้งนะครับแล้วก็ทั้งหมดที่เจอกันมาเนี่ยเน้นหนักไปทางด้านเสมอมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้นะครับ เหล่าร้อยหลามองว่านะครับเป็นคืนวันศุกร์ด้วยนะครับเบลฟิลครับคู่เดียวนะครับ ที่น่าจะต้อง ทำผลงานให้ดีนะครับที่จะหนีโซนตกชั้นให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นน่าจะมายันเสมอได้นะครับหรือไม่งั้นอาจจะแพ้แค่หนึ่งลูกนะครับ เพราะฉะนั้นครับลุ้นกันดีกว่าครับว่าจะเสมอแล้วก็แบ่งแต้มออกจาก แฟรงก์เฟิร์ตไปได้นะครับวันนี้เหลาร้อยหลาให้รองที่เบลฟิลครับ ครึ่งควบลูกนะครับผม คู่นี้นะครับไปต่อกันที่คู่ที่สามนะครับเป็นทางด้านของเวโรนานะครับฮาเลสเวโรนานะครับเปิดบ้านรับการเยือนของโบโลญญานะครับคู่นี้กันโชซีอาของอิตาลีที่เวโรนานะครับอุณหภูมิสี่องศานะครับท้องฟ้ามีเมฆประปรายนะครับ หกนัดที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านของโบโลญญาครับ ถือสถิติที่เหนือกว่านะครับชนะได้สามนัดเสมอกันสามนัดนะครับ ล่าสุดก็โบโลญญาชนะได้ในบ้านนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเสมอกัน สองสอง นะครับ โบโลญญาในปีในมกราปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ชนะได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้านนะครับปี สองพันยี่สิบ เสมอกันนะครับ หนึ่งหนึ่ง ปี สองพันสิบเก้า ก็เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ปี สองพันสิบแปด ก็เป็นโบโลญญาครับชนะได้ในบ้านสองประตูต่อศูนย์นะครับยังไม่เคยแพ้ฮาเลสเวโรนามาหกครั้งแล้วนะครับ การเดินทางวันนี้ทางด้านของโบโลญญามาที่เวโรนานะครับหนึ่งร้อยเก้ากิโลเมตรนะครับตารางคะแนนกันโชซีอาอิตาลีนะครับฮาเลสเวโรนาก่อนนะครับอยู่อันดับที่สิบนะครับยี่สิบสองนัดแล้วนะครับมีสามสิบคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สี่ลูกทางด้านของโบโลญญาอยู่อันดับที่สิบสามนะครับ ยี่สิบเอ็ดนัดนะครับยี่สิบเจ็ดคะแนนประตูได้เสียลบอยู่เจ็ดลูกนะครับแต่ถ้านัดนี้ชนะฮาเลสเวโรนาได้ก็จะขึ้นไป คะแนนเท่ากับฮาเลสเวโรนาแต่มีประตูได้เสียที่น้อยกว่านะครับ วันนี้นะครับ ก็ขึ้นไปอยู่เหนือเอมโปลีนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับเพิ่งไปเยือนซัสซูโลแล้วก็ชนะมาได้นะครับสี่ประตูต่อสองก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับซาแลนิทาน่าไปนะครับ สองหนึ่ง ไปเยือนสเปเซียชนะได้ สองหนึ่ง นะครับเสมอฟิออเรนติน่าได้ในบ้านนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปเยือนโตริโนแพ้มา หนึ่งศูนย์ แพ้เอมโปลีในบ้านนะครับในบอลถ้วยเนี่ยสามประตูต่อสี่นะครับด้านของโบโลญญาครับหกนัดหลังชนะแค่นัดเดียวนะครับเก็บได้แค่สามแต้มจากหกนัดที่เหลือแพ้ถึงห้านัดนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งแพ้กับนาโปลีไป สองศูนย์ ไปเยือนกายารีแพ้ สองหนึ่ง ชนะซัสซูเอโลได้นะครับ สามศูนย์ แพ้ให้กับยูเว่ สองศูนย์ นะครับไปเยือนโตริโน แพ้มา สองหนึ่ง แพ้ฟิออ สามสอง ในบ้านนะครับ ที่แพ้เนี่ยแพ้ค่อนข้างทีมจะใหญ่มีแค่กายารีเท่านั้นนะครับที่โบโลญญาไม่สามารถชนะได้นะครับในการไปเยือน ทางด้านของฮาเลสเวโรนานับเฉพาะเกมในบ้านนะครับเพิ่งแพ้ให้กับซาแลนิทาร่ามา สองหนึ่ง เสมอฟิออเรนติน่า หนึ่งหนึ่ง แพ้เอมโปลี สี่สาม แล้วก็แพ้ให้กับอตาลันตานะครับ สองหนึ่ง เสมอกับกายารีศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะเอมโปลีไปนะครับสองประตูต่อหนึ่ง หกนัดหลังนะครับมีนัดเดียวที่ยิง ไม่ได้นะครับที่เสมอกับกายารีไป ศูนย์ศูนย์ ที่เหลือยิงได้ทุกนัดนะครับทางด้านของฮาเลสเวโรนาทางด้านของโบโลญญานะครับ ไม่น้อยหน้าเช่นกันนะครับเกมเยือนเนี่ยนับเฉพาะเกมเยือนเพิ่งแพ้ให้กับกายารีมา สองหนึ่ง ชนะซาซูเอโลได้ สามศูนย์ นะครับไปเยือนโตริโนแพ้ สองหนึ่ง ชนะสเปเซียมา หนึ่งศูนย์ ชนะซามโดเรีย สองหนึ่ง นะครับแพ้ให้กับนาโปลี สามศูนย์ หกนัดหลังมีแค่นัดเดียวที่ยิงไม่ได้ก็คือไปเยือนนาโปลีที่แพ้มา สามศูนย์ เท่านั้นที่เหลือยิงได้ทุกนัดนะครับทางด้านของโบโลญญา คู่นี้ก็ น่าจะมีสกอร์สูงต่ำยังพอเล่นได้กันบ้างนะครับ เรตติ้งวันนี้ครับคะแนนความยากนะครับทางด้านของเจ้าบ้านอยู่ที่สองคะแนนนัดหน้า ไปเยือนยูเว่นี่ความยากถึงห้าคะแนนนะครับทางด้านของโบโลญญาครับนัดนี้สามคะแนนนัดหน้าสองคะแนนนะครับนัดนี้เจอฮาเลสเวโรนาไปเยือนด้วย ก็อยู่ที่สามคะแนนนะครับทางด้านของโบโลญญานัดหน้าเนี่ยเปิดบ้านรับเอมโปลีความยากอยู่ที่สองคะแนนมีงานยากอยู่นัดนึงนะครับก็คือต้องไปเยือนทางด้านของลาซิโอนะครับความยากอยู่ที่สี่คะแนนครับ นัดนี้นะครับทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยขาด รอเช็คความฟิตของ ดาวิโดวิชนะครับแล้วก็ทางด้านของฮอนกรานะครับที่รอเช็คความฟิตเท่านั้นเองนะครับทางด้านของโบโลญญาในขาดเพียบเลยนะครับโดนแบนอย่างซูมา ซูมาโลนะครับ ทางด้านของ ซันเทนเดอร์เนี่ยรอเช็คความฟิตนะครับแล้วก็ตัวหลักอย่างบาโลเนี่ยรอเช็คความฟิตนะครับแล้วก็โอโลซินี่นะครับ โอโลลินโอโซลินี่นะครับขอโทษทีนะครับที่ยังรอเช็คความฟิตอยู่นะครับ อานาโตวิกยังลงได้เหมือนเดิมนะครับทางด้านของเจ้าบ้านถ้าผู้เล่น ที่รอเช็คความฟิตสามารถฟิตแล้วกลับลงไปเล่นได้เนี่ยมีลุ้นนะครับทางด้านของโบโลญญาวันนี้ที่จะเก็บแต้มออกมาจากเวโรนาได้นะครับเพราะฉะนั้นครับเหลาร้อยหลามองว่าครับคู่นี้ โบโลญญาครับน่าจะมีแต้มนะครับออกมาจากฮาเลสเวโรนาได้นะครับ ให้รองที่โบโลญญานะครับราคาปอปอนะครับผม ไปปิดท้ายกันที่ ลาลิก้าของสเปนนะครับคู่นี้ครับเอสปันยอนเปิดบ้านรับการเยือนของเรอัลเบติสเตะกันตีสามตรงนะครับ ที่เรอัลเบติสสเตเดียมเนี่ยเป็นทางด้านของ พยากรณ์อากาศเนี่ยบอกว่าฝนอาจจะตกนะครับอุณหภูมิแค่เก้าองศานะครับ ทั้งคู่ครับเจอกันมาหกครั้งเนี่ยเป็นทางด้านของเรอัลเบติสชนะได้หนึ่งครั้งนะครับส่วนมากก็หนักไปทางด้านเสมอด้วยนะครับล่าสุดก็เพิ่งเสมอกันในบ้านของเรอัลเบติสไปนะครับสองประตูต่อสองปีสองพันยี่สิบเบติสชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับที่เหลือเนี่ยเสมอกันทั้งหมดนะครับเสมอกัน สองสอง ในบ้านเอสปันยอนนะครับ ในบ้านเรอัลเบติสสองครั้งเนี่ยเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ปี สองพันสิบเก้า ในบ้านของเอสปันยอนก็เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งในบอลถ้วยนะครับการเดินทางวันนี้นะครับ จาก เซวิลนะครับเดินทางมาที่บาร์เซโลนาเนี่ยแปดร้อยยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับ ตารางคะแนนครับ เรอัลเบติสก่อนนะครับอยู่อันดับสามครับยี่สิบเอ็ดนัดมีสามสิบเจ็ดคะแนนประตูได้เสียลบประตูได้เสียบวกสิบสามลูกนะครับทางด้านของเอสปันยอลอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดนัดมียี่สิบเจ็ดคะแนนประตูได้เสียลบอยู่หนึ่งลูกนะครับผม วันนี้นะครับสกอร์ห่างกันถึงสิบแต้มนะครับ ทางด้านของเบติสกับเอสปันยอลแต่วันนี้เบติสเป็นทีมเยือนนะครับผลงานค่อนข้างดีด้วยซ้ำนะครับทางด้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับผลงานหกนัดหลังเนี่ยชนะได้แค่นัดเดียวนะครับล่าสุดเนี่ยเสมอกับคาดิสในการบุกไปเยือนนะครับสองประตูต่อสองก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับเรอัลมายอร์กาไปในบอลถ้วยนะครับ สองหนึ่ง แพ้ให้กับเอลเช่ สองหนึ่ง นะครับเสมอกับ ฟอนเฟอราดิน่านะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในบอลถ้วยไปเยือนบาเลนเซียชนะมาได้นะครับ สองหนึ่ง เปิดอ่าแล้วก็ไปเยือนทางด้านของเซลตาบิโก้นะครับแพ้ไปสามประตูต่อหนึ่งครับทางด้านของเบติสผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับชนะมาสองนัดติดแล้วนะครับชนะอาราเบสถึง สี่ศูนย์ นะครับที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นชนะเซบีย่าไปสองประตูต่อหนึ่งในบอลถ้วยนะครับเสมอกับราโยบายากาโนในการไปเยือนหนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะเรียวบายาโดลิดนะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับสี่นัดหลังเนี่ยชนะถึงสามนัดนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้กับเซลตาบิโก้ไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ไปเยือนแอตเลติกบิลเบาแพ้ไปสามประตูต่อสองนะครับ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับทางด้านของเอสปันยอลผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมมากนะครับแต่เพิ่งแพ้แล้วก็สะดุดไปในการเปิดบ้านรับเอลเช่แพ้ไป สองหนึ่ง นะครับที่เหลือเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยใครมาเยือนเนี่ย เรียกได้ว่ายากเลยนะครับที่จะมีแต้มออกไปได้นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะเลบันเต้ไปนะครับสี่ประตูต่อสามชนะเรอัลโซซิดาดได้ หนึ่งศูนย์ นะครับชนะกรานาดา สองศูนย์ เสมอกับแอตเลติกบิลเบาหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ชนะทางด้านของคาดิสนะครับสองประตูต่อศูนย์ทางด้านของเรอัลเบติสนะครับนับเฉพาะเกมเยือน เพิ่งเสมอกับ ราโยบายากาโนมานะครับในการไปเยือนเนี่ยอุตส่าห์นำได้ก่อนด้วยนะครับในครึ่งแรกเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นชนะเรอัลบายาโดลิดได้ สามศูนย์ แพ้บิลเบาไป สามสอง นะครับ เสมอกับ ทาราเวล่านะครับในบอลถ้วยเนี่ยสองประตูต่อสอง แพ้กับเซลติกในบอลยุโรปนะครับสามประตูต่อสองแล้วก็ไปเยือนบาร์ซ่าเนี่ยชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เรตติ้งวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยเจอเบติสทีมหัวตารางแบบนี้ก็สี่คะแนนครับทางด้านของเบติส วันนี้เป็นแค่สองคะแนนนะครับคะแนนความยากทางด้านของเอสปันยอนนัดหน้าต้องไปเยือนทางด้านของบิลเบานะครับ ทางด้านของเบติสเปิดบ้านรับบียาริลในนัดหน้านะครับคะแนนความยากอยู่ที่สี่คะแนนนะครับ ผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับขาดตัวหลักอย่าง อันเดรเปโดซ่านะครับที่เป็นกองหลังตัวหลักนะครับแล้วก็ ไคดี้เบนะครับ ขาดไปนะครับโดนแบนหรือว่าจะเช็คโควิดไม่ผ่านก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแล้วก็มีทางด้านของ แฮเลล่าด้วยนะครับที่รอเช็คความฟิตอยู่ทางด้านของเรอัลเบติสนะครับขาดคนเดียวเลยครับกำลังตัวหลักเลยนะครับอเล็กโมเรโนนะครับ วันนี้ขาดไป น่าจะมีผลนะครับ ทางด้านของ ดาวซันโวของทีมแต่ละทีมเนี่ยอย่างเดโทมัสแล้วก็ฮวนมี่เนี่ยก็ลงสนามได้ตามปกตินะครับทางด้านเอสปันยอนครับสถิติในบ้านเหลือเชื่อมากนะครับที่เก็บสามแต้มได้ต่อเนื่องเลยนะครับแต่เพิ่งมาสะดุด เมื่อเกมที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับ ทางด้านของเรอัลเบติสเกมเยือนแล้วก็เกมที่ผ่านมาสองนัดเนี่ยฟอร์มหรูเลยนะครับชนะได้เยอะมากนะครับ แต่ไปเยือนทางด้านของเอสปันยอนวันนี้เนี่ยแล้วก็สถิติที่เจอกันไปเนี่ยเป็นหนักไปทางด้านเสมอนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าราคาเสมอเนี่ยเล่นที่เรอัลเบติสนะครับแต่ถ้าเป็นทางด้านของเรอัลเบติสเป็นต่อครึ่งลูกหรือขยับไปที่ ครึ่งควบลูกเนี่ยให้รองที่เอสปันยอนนะครับแต่วันนี้ครับเหลาร้อยหลาให้ต่อที่เรอัลเบติสนะครับราคาเสมอนะครับ ให้ทุกคนได้จัดได้เต็มข้อเลยนะครับ ครบจบทั้งสี่คู่นะครับสำหรับวันนี้ ก็มีให้การสี่คู่ ทุกวันนะครับ อย่างน้อยก็ จัดให้แบบเน้นๆเต็มๆได้กันทุกวันนะครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังของเราเป็นอย่างมากนะครับเหลาร้อยหลาก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ